สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาแล้วมาแล้วนี่สั่งมาใหม่สั่งมาใหม่ ไม่ใช่สั่งมาใหม่ยังไม่เคยสั่งเนี่ยของใหม่นะคะ ยังไม่เคยใช้ลองดูเนาะว่าจะเป็นยังไง อุปกรณ์พร้อมแล้ว <laughs> ยัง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 อุ้ยตายเดี๋ยวนะเออมีสายชาร์จ แล้วก็มีคู่มือให้โอ้ตัวนิดเดียวเองค่ะเพื่อนๆกระจิ๋วหลิวมากเลย เป็นตาอยู่บ่เนาะนี่นี่เท่ากับ iPod เลย เท่ากับ i EarPod เลย โอ้ยเล็กเกิน กระจิตริดเกิน เล็กมากเลย จิ๋วหลิวเลยอ่ะ เนี่ยแค่เนี้ย ตัวแค่เนี้ย แล้วก็ใส่เนี่ย โอ้มีสองตัว อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จเนาะ อ๋อ อย่างนั้นก็ชาร์จกับไอ้นี่ก็ได้นี่ หรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะมาดูข้อมือคู่มือก่อน ข้อมือ ดูคู่มือป้าตัวมันก็ใหญ่ค่ะพี่น้องก็บ่เห็นหุ้งด้วยนี่ค่ะ ตัวกระจิตริดหนึ่งอ่ะ ใครที่มองเห็น โอ้โห ตัวใหญ่มาก มองไม่เห็นแน่นอน อันนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จในตัวค่ะเพื่อนๆ อืม ใช่ มันเป็นที่ชาร์จในตัวเลย เออ ก็ดีเหมือนกันนะ นี่คู่มืออยู่นี่ค่ะ อันนั้นใบ อ่า อ่า warranty ค่ะ warranty ค่ะ อ๋อ นี่ดิ คลิปไปเด้อ เดี๋ยวเอาใส่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงตุ๊ดโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวเอาใส่ อ้าว เจอแล้วค่ะ เมื่อกี้นี่ใส่ผิด <laughs> เสียงก็เลยเงียบไปเลยนะคะ ได้มาพากเอานะคะ อันนี้เจอข้อ อ่า ข้ออุปกรณ์คู่มือการใช้เขาแล้วนะคะ ก็เปิดพยายามเปิดเครื่องอยู่นะคะ นี่ค่ะ เปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อ่านอุปกรณ์ การใช้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้ปาไม่ได้อ่านดูก่อน ปาก็เลยไปเสียบผิดที่นะคะ แต่ก็โอเคค่ะ ใช้ง่ายดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ลองซื้อมาใช้ดูค่ะ ก็เลยแบบเออ ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ลองตอนขึ้นไลฟ์สดนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ลองเปิดลองผิดลองถูกอยู่ <laughs> นะจ๊ะ ก็มารอชมกันค่ะเพื่อนๆจ๋าว่าจะเป็นจังไงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ คลิปนี้ก็มา ลองผิดลองถูกในการใช้อุปกรณ์ไมโครโฟนนะคะมินิไมโครโฟนจ้ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการ subscribe กดไลค์กดหัวใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ส่งกำลังใจให้ปลาด้วยนะคะ เพิ่งมาเปิดช่องใหม่นะคะ ขออพลังบวกพลังใจด้วยเด้อจ้ะขอบคุณนะคะ เนี่ยจะเปิดได้แล้วค่ะ ใกล้ละ <laughs> ใกล้ละ ขอบคุณนะจ๊ะ มารอกันค่ะมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ไหม พยายามอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็ได้ค่ะเพื่อนๆดูสิ <laughs> เล็งแล้วเล็งอีกว่าทำถูกไหม ตายแล้วนะคะ มือใหม่หัดใช้มินิไมโครโฟนนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ
น่าจะได้แล้วเพื่อนๆมันเป็นสีเขียวค่ะ
ได้แล้วเห็นไหม ขอบคุณจ้า
อ๋อ แล้วก็ เอ่อปลาก็จะหนีบใส่ใส่เสื้อ โอ้ ตัวเล็กมากเลย เสียงชัดดีไหม ชัดแจ๋วไหมเพื่อนๆอ๋อ เราต้องโฮไว้ เนาะ เดี๋ยวนะ ลงชาร์จไว้ก่อนเนาะ ลองนะ อันนี้ลองนะคะเพื่อนๆจ๋า ลอง ลองไอ้ไมโครโฟนจิ๋วจิ๋วหลิวอ่ะ เดี๋ยวปาก็จะเอาไปชาร์จไว้เนาะ นี่ที่ชาร์จเขา เออ ใช้ง่ายดีนะ ก็ติดเลย <laughs> เปิดมามันก็ติดเลย แค่เสียบตูดแค่นั้นเองนะคะ อ๋อ ถ้าอยากให้มันดังๆมากๆ แล้วก็จิ้มหนึ่งที จิ้มสองทีก็ดังพอพอดี จิ้มสามทีก็ดังดัง <laughs> ประมาณนั้น <laughs> โอเค โอเค โอ้ยใช้ง่ายแฮะ ใช้ง่าย ใช้ง่าย แค่นี้เอง ได้ละ เดี๋ยวไปปาไปอยู่ไกลๆแล้วจะได้ยินไหมอะเสียงดังๆ ชัดเจนดีไหมอะไรเงี้ยเนาะ ต้องลองขึ้นไลฟ์สดดูเนาะ ว่าจะได้ยินเสียงดังฟังชัดไหมนะจ๊ะ เอาละ เดี๋ยวไปศึกษาข้อมูลอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกอย่างมันต้องศึกษาเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะ เราซื้อมาแล้วเราก็เสียดายตังค์เนาะ เดี๋ยวมันจะผิดพลาดเนาะ เอ้ดีงามพระรามเก้าเลยค่ะเพื่อนๆ ได้อยู่ได้อยู่ ลองดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็ดีนะมันมีที่ชาร์จในตัว อันนี้เราก็มันมันก็เป็นหัวอะแดปเตอร์ชาร์จกับเหมือนโทรศัพท์ iPhone ได้โทรศัพท์อะไรก็ได้นะจ๊ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้มาเปิดลองของใหม่ให้ดู <laughs> มินิไมโครโฟนนะคะ มินิไมโครโฟนเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวๆอะไรเงี้ยมันก็จะ on อยู่ตลอดเวลาเลยเนาะเราก็จะได้ยินเสียงเราชัดเจนชัดแจ๋วนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ